สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Terrifier 3 โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2024 นะครับ ก็คือปีนี้เลย เป็น Terrifier ภาคแรกเลยนะครับ ที่ได้เข้าฉายในโรงหนังประเทศไทย แถมยังได้เรทฉอ 20 ซึ่งใครที่อายุต่ำกว่า 20 ปี ก็ต้องถูกตรวจบัตรประชาชนก่อนเข้าโรงเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นหนังไม่กี่เรื่องเลยนะครับที่ต้องตรวจบัตรก่อนเข้าดู ผมจะขอเตือนเพื่อนๆก่อนเริ่มคลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาทั้งสองภาคแล้ว ผมบอกเลยว่าภาค 3 นี้เป็นอะไรที่สุดแหวะมากๆ เพื่อนๆคนไหนที่กลัวเลือดหรือจิตอ่อน ก็ไม่ควรดูคลิปนี้ต่อเลยนะครับผมแนะนำให้ปิดไปเลยนะ แต่ถ้าใครอยากจะสานต่อความโหดของ Art the Clown ก็สามารถติดตามต่อกันได้เลยครับ และสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นนะตามรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ เรื่องราวของภาค 3 เริ่มขึ้นในช่วงเทศกาลคริสต์มาส และมันก็เป็นเมืองเดิมเลยนะครับ เมืองไมเคาตี้ ในยามค่ำคืนก็เผยให้เห็นสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งภรรยาก็มีชื่อว่าเจน ส่วนสามีก็มีชื่อว่าบลูค ในเวลาตี 3ของคืนนั้น เจนก็สะดุ้งตื่นขึ้น เนื่องจากจูเลียตลูกสาวของเธอเปิดประตูเข้ามาในห้อง จูเลียตบอกกับแม่ว่ามีคนอยู่บนหลังคา น้องก็ชี้นิ้วไปด้านบนนะครับ พร้อมกับบอกให้แม่ฟังเสียง แต่เจนก็ไม่ได้ยินอะไรเลยแม้แต่น้อยบลูคผู้เป็นพ่อก็ต้องตื่นไปทำงานแต่เช้า เขาเลยบอกเจนให้พาลูกไปเข้านอนซะ เพราะอีกแค่3ชั่วโมงเขาก็ต้องตื่นไปทำงานแล้ว เจนเลยพาจูเลียตกลับไปที่เตียงนอนของเธอ เธอก็ปลอบลูกนะครับว่าบางทีอาจเป็นเสียงของพวกแรคคูนที่มาก่อกวนก็ได้ เดี๋ยวตอนเช้าค่อยไปดูใหม่ แต่จูเลียตก็เชื่อว่านั่นเป็นเสียงของซานตาคลอส เจนก็บอกลูกว่ามันอาจเป็นเอลฟ์ภูตของซานต้าก็ได้ บางครั้งซานต้าจะส่งสายสืบมาดูก่อน เพื่อเช็คชื่อเด็กดีที่เข้านอนเร็ว หรือเสียงนั้นก็อาจเป็นฝีเท้าของกวางเรนเดียร์ที่แวะมาแอบอึบนหลังคาบ้านเรา จูเลียตก็ขอให้แม่เอานมกับคุกกี้ไปวางไว้ให้ภูตของซานต้านะครับ ซึ่งเจนก็รับปากก่อนที่ลูกจะเข้านอน จากนั้นเจนก็นำนมและคุกกี้มาวางไว้ตามสัญญา แต่จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงผิดปกติจากด้านบน เธอก็ส่องดูรอบๆบ้านนะครับ และพบว่าประตูบ้านไม่ได้ล็อก เมื่อเจนล็อกประตูหน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว เธอก็ขึ้นมาโวยวายใส่บลูค เธอบอกว่าบลูคลืมล็อกประตูบ้านอีกแล้วนะ เขาน่าจะเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวมากกว่านี้ และยังบอกบลูคว่าอย่าลืมกินนมกับคุกกี้ที่วางไว้ด้วย ซึ่งเขาต้องกินก่อนที่ลูกจะตื่นไปโรงเรียน เพื่อให้จูเลียเชื่อนะครับว่าซานต้ามีอยู่จริง บรูคก็รับปากแบบส่งๆเพื่อที่จะให้เจนเลิกบ่นเขาสักทีเขาจะได้นอนแต่ทางด้านจูเลียที่ยังนอนไม่หลับน้องก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่ชั้นล่างเธอเลยคิดว่าจะได้เจอกับซานต้าแน่ๆจูเลียจึงได้ชะโงกหัวลงไปดูด้านล่างน้องก็พบว่ามีเงาของใครบางคนอยู่เงานั้นก็ทำให้จูเลียรู้สึกดีใจนะครับน้องจึงรีบไปปลุกทิมมี่พี่ชายของเธอจูเลียตบอกกับพี่ชายว่าซานตาคลอสมาแล้วแต่ทิมมี่ก็ไม่ยอมเชื่อแถมยังไล่ให้เธอไปนอนซะจูเลียตจึงตัดสินใจลงมาดูด้านล่างด้วยตัวเองและในที่สุดน้องก็ได้เจอกับซานตาคลอสตัวเป็นๆแต่ที่น่าแปลกใจคือใบหน้าของซานตาคลอสมันถูกทาด้วยสีขาวซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ซานตาคลอสที่น้องอยากเจอแต่จริงๆแล้วมันคืออาร์ตเดอะคลาวตัวตลกในตำนานสุดโหดคราวนี้อาร์ตเดอะคลาวมันมาพร้อมกับถุงแดงประจำตัวของซานต้านะครับแทนที่จะเป็นถุงดำใบใหญ่ของมัน ทางด้านจูเลียตที่แอบดูซานต้าตัวเป็นๆอยู่น้องก็รู้สึกนะครับว่าซานต้าตัวนี้มันดูแปลกๆพออาร์ตเดอะคลาวมันกำลังจะหันหน้ามาทางเธอน้องก็รีบวิ่งไปแอบอยู่หลังประตูห้องครัวจากนั้นอาร์ตเดอะคลาวมันก็ดึงขวานออกมาจากถุงแดงและเดินดิ่งเข้าไปในห้องของทิมมี่มันก็ไม่รอช้าและไม่ปราณีเลยนะครับอาร์ตเดอะคลาวก็ใช้ขวานสับร่างของทิมมี่ไปชิ้นๆไปหวั่นคาที่ จูเลียตก็เห็นเหตุการณ์สุดโหดเหี้ยมทั้งหมดจากนั้นมันก็ตรงไปยังห้องของพ่อแม่บรูคก็เป็นเหยื่อรายถัดไปมันก็ใช้ขวานสับร่างของเขาจนเละไม่เหลือชิ้นดีส่วนเจนที่ตื่นขึ้นมาเห็นเธอก็ต้องกรี๊ดลั่นกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าอาร์ตเดอะคลาวมันยังคงสับขวานไปที่บรูคไม่หยุดสีหน้าของมันก็หัวเราะออกมาด้วยความสะใจ เจนได้เห็นแบบนั้นก็รีบใส่เกียร์หมาหนีทันทีเธอก็ตรงไปที่ห้องของจูเลียตแต่อาร์ตเดอะคลาวมันก็ใช้ขวานฟันประตูเข้ามาพร้อมกับโผล่หน้าออกมาส่งยิ้มให้กับเธอแต่พอเจนไม่เจอตัวลูกสาวเธอเลยเปิดเข้าไปดูในห้องของทิมมี่ซึ่งมันก็ทำให้เธอถึงกับช็อกที่ต้องเห็นร่างของลูกชายถูกหั่นไปชิ้นๆอาร์ตเดอะคลาวมันก็ถือขวานตรงเข้ามาหาเธอเจนก็พยายามหลบและวิ่งหนีสุดชีวิตแต่ประตูมันก็ดันเปิดไม่ออกไอ้ตัวตลกมันก็ตามเธอมาจนทันแล้วมันก็ใช้ขวานสับที่ร่างเธอไปหวานอีกหนึ่งอาร์ตเดอะคลาวมันมีความสุขอย่างมากหลังจากที่มันได้แจกจ่ายความตายสุดฮาลือโหดจากนั้นมันก็มานั่งกินนมและคุกกี้ที่เจนเตรียมเอาไว้แถมพี่แกยังล้างจานให้สะอาดด้วยนะครับมารยาทดีจัดซึ่งทันใดนั้นอาร์ตเดอะคลาวมันก็ได้ยินเสียงกึกกักบางอย่างพอมันเปิดดูก็ได้เจอกับจูเลียตอาร์ตเดอะคลาวมันก็โบกมือทักทายน้องด้วยความเป็นมิตรแต่ยิ้มของพี่แกโคตรสยองในที่สุดจูเลียตก็ได้เจอกับซานต้าแบบใกล้ชิดจากนั้นภาพเหตุการณ์ก็ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วหลังจากที่อาร์ตเดอะคลาวถูกเสียหน้านางเอกในภาค 2 ตัดหัวตำรวจก็ได้เข้ามาสำรวจในที่เกิดเหตุจากนั้นอาร์ตเดอะคลาวมันก็ฟื้นคืนชีพในสภาพไร้หัวซึ่งแท้จริงแล้วมันคือตัวตลกปีศาจที่เป็นอมตะไม่ว่าจะฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตายมันได้ทำการฆ่าตำรวจนายหนึ่งและเอาหัวของเขามาสวมไว้เป็นหัวตัวเองจากนั้นมันก็ขึ้นรถไฟมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลจิตเวชพี่แกไม่สนเลยนะครับว่าผู้โดยสารคนอื่นจะรู้สึกยังไงบ้างที่เห็นสภาพของมันในตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูภาคแรกและภาค 2 นะครับผมแนะนำให้กดที่เครื่องหมายมุมบนขวาและไปดูทั้ง2ภาคก่อนได้นะครับเพราะไทม์ไลน์มันต่อเนื่องกันติดๆเลยนะ ต่อมาภายในโรงพยาบาลจิตเวชซึ่งเป็นสถานที่กักตัวของวิกตอเรียนางเอกในภาคแรกที่ถูกอาร์ตเดอะคลาวทำร้ายจนเสียโฉมคืนนี้บุรุษพยาบาลที่เข้าเวรอยู่เขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอแต่พอไปตรวจดูที่ห้องของวิกตอเรียบุรุษพยาบาลก็ต้องตกใจสุดขีดนะครับเนื่องจากเขาเห็นว่าหัวของอาร์ตเดอะคลาวกำลังกัดกินใบหน้าของนางพยาบาลคนหนึ่งอยู่ส่วนวิกตอเรียก็นั่งแทะสายรกของตัวเองซึ่งเธอเพิ่งคลอดหัวของอาร์ตเดอะคลาวที่ถูกตัดมาในภาคที่แล้วบุรุษพยาบาลที่เห็นภาพนั้นต่อหน้าพี่แกก็ถึงกับเหวอแดกเขาก็ถอยหลังออกมาจากห้องนะครับแต่ก็ต้องผวาเข้าไปอีกหนึ่งดอกเพราะร่างไร้หัวของอาร์ตเดอะคลาวมันได้มาถึงที่นี่แล้วด้วยมันก็ตรงดิ่งมาหาเขาจากนั้นอาร์ตเดอะคลาวและวิกตอเรียทั้งสองก็ได้ช่วยกันลุมถึงใบหน้าของบุรุษพยาบาลคนนั้นเรียกได้ว่าหลุดออกมาทั้งยวง จากนั้นอาร์ตเดอะคลาวก็เปลี่ยนหัวกลับคืนร่างได้สำเร็จมันก็ตัดสินใจพาวิกตอเรียขึ้นรถไฟไปด้วยนะครับระหว่างทางทั้งคู่ก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งซึ่งพี่แกใส่ชุดคอสเพลย์อาร์ตเดอะคลาวพอดีชายคนนั้นตื่นเต้นมากที่ได้เห็นคนใส่ชุดเหมือนกันแต่หารู้ไหมว่าคนที่เขากำลังตื่นเต้นอยู่มันคืออาร์ตเดอะคลาวตัวจริงเสียงจริงพี่แกก็เข้ามาขอถ่ายรูปกับอาร์ตเดอะคลาวนะคะเพราะคิดว่าตัวมันแต่งตัวได้สมจริงมากซึ่งนั่นก็ทำให้อาร์ตเดอะคลาวสบโอกาสฆ่าพี่แกซะเลยและมันก็เอาชุดตัวตลกใหม่เอี่ยมมาสวมแทนเสร็จแล้วอาร์ตเดอะคลาวและวิกตอเรียก็บีบแตรเล่นอย่างสนุกสนานซึ่งมันก็เป็นแตรที่ได้มาจากศพจากนั้นทั้งสองก็มุ่งหน้าไปยังบ้านร้างแห่งหนึ่ง เมื่อเข้ามาด้านในทั้งคู่ก็แยกกันไปตามห้องของตัวเอง วิกตอเรียก็เดินไปส่องกระจกในห้องน้ำเมื่อเธอเห็นใบหน้าของตัวเองก็ถึงกับรับไม่ได้เพราะสภาพมันสุดอัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัววิกตอเรียโทษทุกอย่างว่าเป็นความผิดของเซียนาจนถึงขั้นเอาหัวโขกกับกระจกจนแตกเลยนะครับซึ่งอาร์ตก็เป็นคนเป่าหูเธอทั้งๆที่มันนั่นแหละเป็นคนที่ทำให้เธอเสียโฉมในภาคแรกวิกตอเรียก็สาบานต่อหน้ากระจกว่าเธอจะต้องล้างแค้นและเอาคืนเซียนาให้ได้จากนั้นเธอก็เข้าไปนั่งจำศีลในอ่างน้ำเงียบๆเหมือนว่าตอนนี้วิกตอเรียจะถูกปีศาจครอบงำแบบเต็มสูบเลยนะครับเธอก็ใช้เศษกระจกในมือกรีดไปที่แขนของตัวเองส่วนอาร์ตเดอะคลาวก็มานั่งบนเก้าอี้โยกตัวโปรดของมัน ทั้งสองก็ได้เข้าสู่สภาวะจำศีลเพื่อฟื้นพลังโดยจุดมุ่งหมายก็คือการกลับมาล้างแค้นเซียนาแบบชนิดที่ว่าต้องตายกันไปข้าง อีก 5 ปีต่อมาที่เมืองไมเคาน์ตี้หลังจากเหตุการณ์ในภาค 2 สถานการณ์ก็กลับสู่ยุคปัจจุบันอีกครั้งเซียนาหญิงสาวในชุดคอสเพลย์นางฟ้านักรบในภาค 2 ผู้ที่สามารถต่อกรกับความชั่วร้ายของอาร์ตเดอะคลาวจนตัวเธอสามารถตัดหัวมันได้แต่เธอก็ได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรงเนื่องจากเซียนาต้องเสียแม่ของตัวเองไปนะครับเธอจึงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชนานหลายปีจนกระทั่งมาวันนี้เกล็กอาเขยของเธอก็มารับเพราะตอนนี้เซียนาอาการดีขึ้นมากแล้วโรงพยาบาลอนุญาตให้เธอกลับไปอยู่บ้านได้ ระหว่างทางกลับบ้านซึ่งมันก็เป็นช่วงฉลองคริสต์มาสพอดีทุกอย่างก็ดูเปลี่ยนไปในทางที่สงบขึ้นสำหรับเธอ และเมื่อมาถึงบ้านของเกล็กเซน่าก็ได้เจอกับเจสสิก้าอาแท้ๆเจสสิก้าก็ออกมาต้อนรับเธออย่างอบอุ่น จากนั้นเซน่าก็ได้เจอกับแกบบี้ลูกสาวของเจสสิก้าแกบบี้มีนิสัยอยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่องแถมน้องยังปลื้มในตัวเซน่ามากๆด้วยทั้งสองก็สนิทกันอย่างรวดเร็วจากกับว่าเป็นพี่น้องที่คลานตามกันมา พอเซน่าทักทายเสร็จแกบบี้ก็พาไปดูห้องที่น้องเตรียมไว้ให้ ตอนนี้ทุกอย่างในห้องแกบบี้ก็ได้ช่วยจัดการให้เข้าที่เข้าทาง แต่น้องก็ไปเจอสมุดไดอารี่เล่มหนึ่งของเซน่าซึ่งมันบันทึกทุกอย่างที่เธอเจอในชีวิต รวมถึงเหตุการณ์ของอาร์ตเดอะคลาวด้วย แต่เมื่อเซน่าเห็นว่าแกบบี้แอบเปิดดู เธอจึงแย่งมันไปจากมือน้องทันที แต่เมื่อเซน่าบอกกับน้องว่าด้านในมันมีแต่เรื่องเลวร้าย ห้ามแอบมาอ่านมันอีกเด็ดขาด ตัดกลับมาที่บ้านร้างของอาร์ตเดอะคลาวและวิกตอเรีย เมื่อเวลาผ่านไป วันหนึ่งก็ได้มีพนักงานรื้อถอนสองคนเข้ามาในบ้าน ทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปสำรวจด้านใน พนักงานคนหนึ่งก็มาเจอกับวิกตอเรียที่จำศีลอยู่ในอ่างน้ำซึ่งสภาพของเธอตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอีสุดๆ เขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเธอเอาไว้ พอรู้ว่าถูกรบกวน วิกตอเรียก็ได้สติกลับคืนมาทันที เธอจึงใช้เศษกระจกในมือที่กำไว้ตั้งแต่ 5 ปีก่อน กระซวกเข้าที่คอของพนักงานคนนั้นจนไปหวั่นคาที่ ทางด้านอีกคนก็มาเจอกับอาร์ตเดอะคลาวที่นั่งจำศีลอยู่บนเก้าอี้โยก พี่แกก็นั่งมา 5 ปีแล้วนะครับจนหยากไย่ขึ้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็น พนักงานคนนั้นก็เข้ามาใกล้ๆตัวของอาร์ตเดอะคลาวสุดท้ายเขาก็ถูกมันใช้ตะปูแทงเขาที่มือและกัดนิ้วจนขาดอย่างบ้าคลั่ง พนักงานคนนี้พยายามหนีอย่างสุดชีวิตนะครับ แต่ก็ช้าไป อาร์ตเดอะคลาวมันได้ใช้คัตเตอร์กรีดเข้าที่ใบหน้าของเขา ตามด้วยการถลกหนังหน้าออกมาทั้งเป็น เรียกได้ว่าพี่แก top form จัดนะครับ การฆ่าแต่ละทีนี้โคตรสยอง วิกตอเรียที่ตื่นจากการจำศีลขึ้นมา เธอก็ได้มายืนดูเหตุการณ์สุดเร้าใจทั้งหมด เจ๊แกก็อดใจไม่ไหวนะครับ วิกตอเรียก็ใช้กระจกเฉือนเข้าที่ช่องแคบของตัวเองแบบรัวๆราวกับว่าเธอมีอารมณ์กับเหตุการณ์นี้สุดๆ ตัดกลับมาที่เซียนาอีกครั้ง ตอนนี้เธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวของเจสสิก้า แต่เหมือนอดีตยังคงตามหลอกหลอนเธอไม่หยุด ในขณะที่ร่วมโต๊ะอาหารกันอยู่ แกบบี้ก็ได้คุยกับพ่อแม่อย่างสนุกสนาน แต่จู่ๆเซียนาก็เห็นภาพหลอนเพื่อนสนิทของเธอในภาคที่แล้ว ซึ่งเธอถูกอาร์ตเดอะคลาวฆ่า เธอปรากฏตัวขึ้นในสภาพที่เรียกได้ว่าโคตรเละ ในภาพหลอนนั้นเธอก็โทษเซียนาว่าเป็นคนทำให้เธอตาย นั่นก็เป็นเพราะจิตใต้สำนึกของเซียนานะครับ เธอยังคงรู้สึกผิดกับทุกเรื่อง เมื่อเซียนาพยายามตั้งสติ เธอก็รู้ว่านั่นคือภาพหลอน เธอจึงรีบลุกออกจากโต๊ะอาหารทันที ทุกคนบนโต๊ะก็งงเลยนะครับ เกรกก็ถึงกับมองหน้าเจสสิก้า ทั้งสองกลัวว่าเซียนาจะอาการกำเริบอีกครั้ง กลัวว่าครั้งนี้เธอจะเตลิดไปไกล ดีไม่ดีพวกเขาอาจจะคุมไม่อยู่สักวันหนึ่ง ภาพก็ตัดมาที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มันจะเผยให้เห็นผู้รอดชีวิตอีกคนนะครับ ซึ่งก็คือโจนาธานน้องชายแท้ๆของเซียนา ตอนนี้เขาได้เข้ามหาลัยไปที่เรียบร้อย โจนาธานกำลังเดินไปที่ห้องพักของเขา ซึ่งมี roommate ชื่อว่าโค และแฟนสาวของโคมีอา ทั้งสองกำลังพลอดรักกันอยู่ในห้อง เมื่อโจนาธานเปิดประตูเข้ามา พวกเขาเลยเปลี่ยนเรื่องคุย มีอาก็ถามถึงการเอาชีวิตรอดเมื่อ 5 ปีก่อน ซึ่งเธอเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโจนาธานกับเซียนาเลยนะครับ ทั้งสองค่อนข้างโด่งดัง จากเหตุการณ์การรอดชีวิตจากน้ำมือของอาร์ตเดอะคลาวพอยิ่งมีอามาคบกับโคที่เป็น roommate ของโจนาธาน มันยิ่งกระตุ้นต่อมเผือกของเธออย่างมาก เธอพยายามอ้อนวอนให้โจนาธานไปสัมภาษณ์ในรายการพอดแคสต์ช่อง YouTube ของเธอ แต่โจนาธานก็ไม่อยากนึกถึงเรื่องร้ายๆที่ผ่านมา เขาจึงพยายามปฏิเสธว่าเขาไม่อยากรื้อฟื้นอดีตที่เจ็บปวด แต่สถานการณ์ค่อนข้างอึดอัด เพราะโคก็ช่วยกดดันด้วย ในจังหวะนั้นเซน่าก็โทรเข้ามาพอดี โจนาธานจึงได้โอกาสเรียกทั้งสองไปรับสายพี่สาว เมื่อโจนาธานได้คุยกับเซียนาเธอก็บอกข่าวดีกับน้องชายว่าเธอได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ตอนนี้เธอย้ายมาอยู่กับครอบครัวของเจสสิก้า สองพี่น้องก็คุยสารทุกข์สุขดิบกันนะครับ เซียนาก็ชวนโจนาธานมาปาร์ตี้วันคริสต์มาสด้วยกัน เธอคิดถึงเขาและอยากเจอหน้าน้องชายที่ไม่เจอกันนานหลายปี ซึ่งโจนาธานก็รับปากว่าจะไปหาเธอให้ได้ หลังจากคุยโทรศัพท์เสร็จ เซียนาก็ร้องไห้ออกมาเพราะหวังว่าครอบครัวจะกลับมาฮิวใจที่เจ็บปวดของเธอได้อีกครั้ง ในตอนนี้ทางด้านของอาร์ตเดอะคลาวมันก็ได้เริ่มต้นความสนุกครั้งใหม่กับเหยื่อรายใหม่ของมัน ในขณะที่มันเดินผ่านบาร์แห่งหนึ่ง มันก็มีชายใส่ชุดซานต้าอยู่ข้างใน อาร์ตเดอะคลาวมันก็นึกสนุก อยากจะได้ชุดซานต้าขึ้นมา พี่แกจึงเดินเข้าไปในบาร์เพื่อไปคุยกับชายคนนั้น ด้วยความที่ทั้งสามไม่เฉลียวใจและคิดว่าคงเป็นคนมาร่วมงาน พวกเขาเลยมองว่าเป็นตัวตลกที่มาสร้างสีสัน ทั้งสามจึงชวนอาร์ตเดอะคลาวไปดื่มด้วย แต่ทันทีที่อาร์ตเดอะคลาวมันดื่มเหล้าเข้าไป มันก็พ่นออกมาใส่หน้าของลุงที่ใส่ชุดซานต้ามิหนำซ้ำมันยังฉี่แตกใส่ลุงแกอีกด้วยนะครับ คนอื่นๆก็ถึงกับฉุนจัด จึงพยายามจะเอาเรื่องกับมัน แต่มันกลับชักปืนออกมายิงเจ้าของร้านไปหวานคนแรก จากนั้นก็ตามด้วยชายที่นั่งข้างๆ คนสุดท้ายก็คือลุงที่ใส่ชุดซานต้า เขาพยายามขอชีวิตจากมัน แต่มันก็มัดเขาไว้กับเก้าอี้ จากนั้นอาร์ตเดอะคลาวก็ใช้เครื่องหล่อเย็นที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ฉีดไปตามร่างกายของลุงจนแข็ง เสร็จแล้วมันก็ใช้ค้อนทุบอวัยวะต่างๆของเขา ร่างกายของลุงตอนนี้ก็เหมือนกับน้ำแข็งเลยนะครับ ลุงแกก็โดนทุบจนร่างแหลกไปชิ้นๆ จากนั้นมันก็กระตุกหนวดของลุงออกมาเพื่อมาแปะเป็นเคราของตัวเอง ตามด้วยการคว้าจมูกของตุ๊กตาหิมะ และกระซวกเข้าที่ใบหน้าของลุงไปหวัน ต่อมาในคืนเดียวกัน เกล็กกับเจสสิก้าก็นอนคุยตามภาษาครอบครัว ทั้งสองก็มองว่าเซน่าอาการดีขึ้นแล้วเพราะแกบบี้เป็นส่วนทำให้โลกของเซน่าสดใสขึ้น และเจสสิก้าก็บอกว่าเซน่ากับแกบบี้จะไปช้อปปิ้งวันพรุ่งนี้ เกล็กที่ได้ยินก็ถึงกับต้องหวั่นใจนะครับ เพราะเขาเพิ่งเห็นว่าเซน่าเห็นภาพหลอนมาหยกๆ เกล็กได้ถามภรรยาว่าแน่ใจเหรอว่าจะให้ไปตามลำพัง เจสสิก้าก็บอกแน่ใจสิ เซน่าจะไปซื้อของขวัญให้โจนาธานด้วย สองพี่น้องจะได้พบหน้าพบตากันบ้าง แต่เกล็กก็บอกให้เจสสิก้าระวังตัว ถ้าเซน่าอาการหนักขึ้นมาจะทำยังไง แต่ด้วยความที่เจสสิก้าเข้าใจหัวอกของหลานสาว เธอจึงเชื่อมั่นอย่างสนิทใจว่าเซน่าจะไม่เป็นไร เธอจะไม่มีพฤติกรรมเลวร้ายแน่นอน ทางด้านเซน่าเธอก็กำลังจดบันทึกตามที่เคยบำบัดมา แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะอ่านจดหมายของโจนาธาน เขาเองก็เผชิญฝันร้ายไม่ต่างอะไรจากพี่สาว เพียงแต่โจนาธานยังพอใช้ชีวิตปกติได้ วันต่อมาภายในห้างสรรพสินค้า ทั้งหมดก็เต็มไปด้วยธีมงานคริสต์มาสประจำปี ทีมงานก็ใส่ชุดเอลฟ์คอยจัดคิวให้ซานตาคลอสได้ถ่ายรูปกับเด็กๆ จนกระทั่งถึงช่วงเที่ยงซานตาคลอสก็ต่างกันพาไปหลบหลังเวทีเพื่อพักเบรก ทางด้านเซน่าและแกบบี้ ทั้งสองก็มาเลือกซื้อของขวัญวันคริสต์มาส พวกเธอก็กำลังเลือกเสื้อผ้ากันอยู่นะครับ แต่เซน่าก็เหลือบไปเห็นซานตาคลอสตัวหนึ่ง มันสวมหน้ากากและเดินผ่านเธอไป จากนั้นมันก็โบกมือเปื้อนเลือดทักทายเธอ ซึ่งสัญชาตญาณของเซียน่าบอกทันทีเลยว่าอาร์ตเดอะคลาวมันกลับมาแล้ว มันเพิ่งเดินผ่านเธอไป ซึ่งเซียน่าก็ถึงกับ stun ไปเลย แกบบี้ก็ถามนะครับว่าเซียน่าเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะสีหน้าของเธอดูไม่สู้ดีนัก ตัดกลับมาที่โจนาธาน เขาก็นั่งอยู่ที่โรงอาหารคนเดียว โจนาธานนั่งดูรายการออนไลน์ของมีอา ซึ่งเธอดันเล่าเรื่องของเซน่าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต แต่คนเล่าในรายการกลับติดตลก พวกนั้นไม่เชื่อว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจริง อีกทั้งมีอายังมีท่าทีอยากเผือกจนใจจะขาด เธอก็พยายามคะยั้นคะยอให้โจนาธานไปออกรายการนะครับ แต่เซน่าก็โทรเข้ามาพอดี ด้วยความที่ภาพของตัวตลกโผล่มาในหัว มันก็ทำให้เธอใจคอไม่ดี เซน่าได้นัดน้องชายไปเจอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอก็เริ่มถามสารทุกข์สุขดิบของน้องก่อนนะครับ จากนั้นโจนาธานก็ถามว่าพี่มีธุระอะไร เซน่าเลยย้อนติดตลกไปว่า พี่อยากเจอน้องหน่อยไม่ได้หรอ แต่ในตอนที่เธอกำลังจะเตือนเรื่องอาร์ตเดอะคลาวมีอากับโคก็ดันโผล่เข้ามาในจังหวะนั้นพอดี เธอเลยไม่ทันได้เตือนน้องชายเลยนะครับ เมื่อมีอาได้เห็นหน้าเซน่าตัวจริงเสียงจริง เธอก็รู้สึกดีใจมาก เธอรีบขอร้องให้เซน่าไปสัมภาษณ์ในรายการออนไลน์ของเธอ เพื่อที่เธอจะถามเซน่าว่ารู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น และกิจวัตรประจำวันของเซน่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เรียกง่ายๆว่าเธอต้องการเพิ่มเรตติ้งของช่องตัวเอง จนทำให้สองพี่น้องอึดอัดใจอย่างมาก แต่ด้วยความไม่รู้กาลเทศะของพวกเขา บวกกับเซน่าที่มีแผลอยู่ในใจอยู่แล้ว พอได้ยินแบบนั้นเซน่าก็มีอารมณ์โมโห เธอได้ตอบกลับด้วยอารมณ์โกรธว่า อยากสนใจนักไม่ใช่หรอ รู้ไหมว่าทุกวันหลังจากวันนั้น ฉันยังคงสะดุ้งตื่นและกรีดร้องขึ้นมากลางดึก ฉันเป็นแบบนี้ซ้ำๆแทบทุกวัน ยังคงเห็นภาพคนตายแวะเวียนมาหลอกหลอนตลอด ฉันต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลบ้าถึง 5 ปี ในขณะที่ฆาตกรที่ทำลายชีวิตของฉันมันยังคงลอยนวลอยู่ ตอนนี้ฉันมีแผลไปทั่วทั้งร่างกาย รอยแผลที่ถูกอาร์ตเดอะคลาวทำร้าย มันไม่มีทางหายทั้งร่างกายและจิตใจ และเธอก็ฟาดมีอาไปอีกหนึ่งดอกว่า เธอควรมีความเป็นคนในสมองให้มากกว่านี้นะ อย่าหวังแต่จะเกาะความเจ็บปวดของคนอื่นเหมือนกับปลิง ปิดท้ายด้วยการทุบโต๊ะดังลั่น ซึ่งนั่นก็ทำให้มีอากับโคถึงกับนั่งเงียบ แต่ทั้งสองก็จุกไม่น้อยนะครับกับน้ำเสียงของเซียน่า หลังจากนั้นเซียน่าก็ได้ลากตัวโจนาธานไปคุยส่วนตัว ซึ่งเธอพยายามเตือนน้องชายว่าอาร์ตเดอะคลาวมันกลับมาแล้ว แต่โจนาธานไม่ยอมเชื่อ และคิดว่าพี่สาวน่าจะเห็นภาพหลอนมากกว่า โจนาธานบอกกับเซียน่าว่าพี่เป็นคนตัดหัวมันเองไม่ใช่หรอ เซียน่าก็บอกว่าใช่ แต่ตอนนี้มันกลับมาแล้ว และเธอก็ต้องการดาบ Terrifier ที่พ่อทิ้งไว้ให้ ซึ่งมันก็เป็นอันเดียวกับที่เธอใช้ตัดหัวอาร์ตเดอะคลาวในภาค 2 นะครับ เธอฝังมันเอาไว้หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น แต่ทางด้านโจนาธานเขาดูจะไม่อยากเผชิญหน้าเหมือนเรื่องในอดีตอีก เซียน่าก็ต้องรั้งตัวน้องชายเอาไว้ และเตือนสติเขาว่านี่คือทางเดียวที่เรามี เธอก็ชูจดหมายที่เขาเขียนให้เธอ พร้อมกับทฤษฎีผีๆที่เขาเขียนไว้ เซียน่าก็เสริมอีกว่า ดาบอันนี้อาจเป็นสิ่งเดียวที่สามารถใช้จัดการกับตัวตลกเวรนั้นได้ ทางด้านอาร์ตเดอะคลาวมันก็ได้แฝงตัวมาเป็นซานตาคลอสทำทีมาแจกของขวัญให้เด็กๆในห้าง แต่ท่าทางของมันสยองพร้อมกับเนื้อตัวที่เปื้อนเลือด บางคนที่เห็นแล้วไม่สบายใจ พวกเขาก็ไปแจ้งรปภให้มาดู และเมื่อรปภมาถึง พวกเขาก็สังเกตว่าอาร์ตไม่ใช่ซานตาคลอสที่จ้างมา ทั้งหมดจึงพากันลากตัวมันออกไปจากห้าง และในเวลานั้นเองอาร์ตเดอะคลาวมันก็ได้แผลงฤทธิ์จนเกิดเรื่องวินาศสันตโลขึ้น เนื่องจากพวกเด็กๆได้พากันรื้อของขวัญที่อาร์ตเดอะคลาวมันทิ้งเอาไว้ แต่หารู้ไหมว่าในกล่องของขวัญมันมีสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดพอเราเด็กๆเปิดกล่องออกเท่านั้นแหละ สิ่งที่ไม่ควรจะเกิดมันก็ได้เกิดขึ้นอาร์ตเดอะคลาวมันได้ใส่ระเบิดไว้ในกล่องของขวัญ การระเบิดครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นกลางห้าง นั่นก็ทำให้มีผู้เคราะห์ร้ายอย่างมาก ผู้คนก็ต่างวิ่งหนีกันอย่างโกลาหล อาร์ตเดอะคลาวก็เผยรอยยิ้มสุดสยองออกมานะครับ เหมือนมันได้ทำผลงานชิ้นโบแดงเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ทางด้านโจนาธานที่กลับมาที่ห้อง เขาก็ต้องกินยาคลายเครียด และมีอาการผวากับสิ่งที่พี่สาวเล่าให้ฟัง สลับกับเซียน่าที่กลับมาบ้านเช่นกัน ซึ่งแกบบี้ที่เห็นเซียน่าเข้ามา น้องก็สงสัยที่มือของเธอ ซึ่งเซียน่าโกหกว่ามือของเธอลื่นเลยเป็นแบบนี้ แต่ในความจริงแล้วเซียน่าน่าจะไปขุดดาบเทอริฟายขึ้นมานะครับ จากนั้นเธอก็ใส่มันไว้ในกล่องของขวัญ และเอาไปซ่อนไว้ในต้นคริสต์มาส หลังจากที่ทานมื้อเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เซียน่าก็มานั่งเล่นกับแกบบี้ เธอก็ได้ยินข่าวการระเบิดภายในห้างสรรพสินค้า โดยผู้ต้องสงสัยเป็นตัวตลก แถมมันยังใส่ชุดซานต้า ซึ่งนั่นก็ทำให้เซียน่าถึงกับสติแตก เจสสิก้าก็ต้องเข้ามาปลอบเธอนะครับ เพราะเซียน่ามั่นใจว่านั่นต้องเป็นอาร์ตเดอะคลาวแน่นอน เธอพยายามบอกเจสสิก้าให้พาแกบบี้หนี เพราะอาร์ตเดอะคลาวมันต้องการฆ่าเธอ เซียน่าไม่อยากให้คนอื่นต้องมาซวยเพราะเธออีก ต่อจากนั้นอาร์ตเดอะคลาวก็เดินทางมาถึงหอพักของโจนาธาน ซึ่งที่หอก็มีการจัดคริสต์มาสเช่นกันนะครับ มันก็มุ่งหน้าไปหาโจนาธานทันที ทางด้านของโคก็พยายามโทรหาโจนาธานด้วยความรู้สึกผิด เนื่องจากมีอาแฟนของเขาไปกดดันเรื่องสัมภาษณ์ แต่โจนาธานก็ไม่รับสาย โคทำได้เพียงฝากข้อความเอาไว้ ซึ่งในจังหวะนั้นเองอาร์ตเดอะคลาวมันก็ถือถุงของขวัญผ่านมาพอดี มันก็ได้ยินโคกับมีอาคุยกันนะครับ มีอาบอกว่าเซียน่าไม่ควรด่าเธอกลางร้านแบบนี้ด้วยซ้ำ การคุยกันมันคือการบำบัดไม่ใช่หรอ โคก็เตือนมีอาว่ามันหนักเกินไปไหมที่มีอาไปถามเซียน่าแบบนั้น แต่มีอาก็ยืนยันความต้องการของตัวเอง โดยเธอบอกว่าถ้าเป็นไปได้เธออยากเผชิญหน้ากับอาร์ตเดอะคลาวตัวเป็นๆด้วยซ้ำ มันจะโหดและน่ากลัวแค่ไหนกันเชียว และเธอจะเอาตัวเซียน่ามาออกสื่อออนไลน์ของเธอให้ได้ ทางด้านโจนาธานที่หลับอยู่ สักพักเขาก็ต้องตื่นขึ้น เพราะเกล็กโทรมาบอกว่าตอนนี้เซียน่าพี่สาวของนายคลั่งใหญ่แล้ว เนื่องจากเธอเห็นข่าวในทีวี โจนาธานต้องรีบมาที่บ้านด่วน พอได้ยินแบบนั้น โจนาธานก็รู้สึกใจคอไม่ดี เนื่องจากเซน่าก็เคยเตือนเขาไว้แล้วนะครับ จากนั้นเซน่าก็แย่งโทรศัพท์มาคุย เธอบอกให้โจนาธานเตรียมตัวออกมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเธอจะให้เกรกไปรับที่มหาลัย จากนั้นโจนาธานก็ถามเซน่าว่าได้ดาบมาแล้วใช่ไหม เซน่าก็บอกว่าเธอได้มันมาแล้ว จากนั้นเกรกก็เตรียมออกเดินทางไปรับโจนาธานที่มหาลัย ซึ่งทีแรกเกรกก็เหมือนจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับ แต่เขาก็ยอมทำตามที่เซน่าขอ เพราะเห็นว่าเธอเป็นมิตรกับลูกสาวเขา และเพื่อความสบายใจของเซน่าเองด้วย ในเวลาเดียวกันแกบบี้ก็ค่อนข้างกังวลนะครับกลัวว่าเซน่าจะถูกส่งไปที่โรงพยาบาลจิตอีกครั้ง ซึ่งเจสสิก้าก็ปลอบลูกสาวว่า แม่ไม่อยากให้เซน่าไปเลย หากเป็นเช่นนั้นจริงเราต้องหาทางออกที่ดีที่สุด แต่แกบบี้ก็เริ่มวิตกเรื่องอาร์ตเดอะคลาวเช่นกัน เจสสิก้าก็รีบบอกลูกว่ามันไม่มีจริงหรอก และมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราพอปลอบเสร็จเธอก็ส่งลูกสาวเข้านอน ภาพตัดมาที่โคกับมีอา ทั้งสองกำลังจ้ำบะเมียงูกันอย่างดุเดือดในห้องน้ำส่วนอาร์ตเดอะคลาวที่ยืนฉี่เสร็จ มันก็หยิบเลื่อยไฟฟ้าออกมาจากถุง เสร็จแล้วก็เปิดฉากพุ่งเข้าไปจัดการทั้งคู่ทันที มันเริ่มที่โคเป็นคนแรก อาร์ตเดอะคลาวได้ทำการตัดนิ้วและขาของโคทั้งเป็น โคก็ต้องกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอด แต่เขาก็ไปไหนไม่ได้เพราะอาร์ตเดอะคลาวมันหั่นขาของเขา ในขณะที่โคกำลังวิ่งหนี เขาก็ลงไปนอนกองกับพื้นเนื่องจากขาของเขาขาดออกจากกัน จากนั้นมันก็ไปเล่นมีอาต่อที่กำลังสติแตก อาร์ตเดอะคลาวก็ใช้เลื่อยหั่นร่างของเธอออก จนใบหน้าของเธอเวอะหวะ จากนั้นมันก็บีบหน้าของเธอให้ดูหน้ามันแบบเต็มสองตา เหมือนพยายามจะบอกว่าอยากเจอกูนักไม่ใช่เหรอ รู้สึกเป็นไงล่ะตื่นเต้นดีไหม เรียกได้ว่ามีอานี่สวยจัดเลยนะครับ ถ้าไม่ปากดีท้าทายมันแต่แรกก็คงไม่เป็นแบบนี้ จากนั้นมันก็เอาแว่นใส่ให้เธอ ตามด้วยการหั่นร่างเธอเป็นชิ้นๆอย่างสนุกสนาน พอเสร็จจากมีอาแล้ว มันก็ใช้เลื่อยอันเดียวกันมากระซวกโคต่อ โคที่พยายามกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอด มันก็กระชากขาของเขาออก จากนั้นมันก็ใช้เลื่อยทะลวงประตูหลังของโคทั้งเป็น ผ่ากลางทะลุหน้าอก เห็นฉากนี้แล้วเสียวไปอีกหลายวันเลยนะครับ พอจัดการทั้งสองเสร็จแล้ว มันก็เอนตัวลงนอนบนกองเลือดราวกับเป็นพื้นหิมะยังไงอย่างนั้น ทางด้านเกรกก็โทรหาโจนาธาน ซึ่งตอนนี้เขาจอดอยู่ที่หน้าหอพัก แต่ปลายสายก็หาไม่เจอว่าเขาอยู่ตรงไหน สลับมาที่เซน่าที่กำลังฝันถึงตัวเองในวัยเด็ก พ่อของเธอได้วาดภาพนางฟ้าอัศวินถือดาบไฟไว้ให้ ซึ่งมันคล้ายๆกับชุดของเธอในภาคที่แล้วนะครับ เธอชอบใจในภาพวาดฝีมือพ่อเอามากๆ เมื่อเธอรับภาพนั้นมา มันก็ทำให้เธอนึกถึงอดีต ตอนที่เธอสู้กับอาร์ตเดอะคลาวอีกครั้ง เซน่าน้อยก็ตกใจมากที่พ่อบีบภาพวาดไว้แน่น จนผู้เป็นพ่อดึงสติเธอและบอกกับลูกว่า ไม่ว่าอย่างไงก็ตามพ่อจะอยู่กับลูกเสมอ และเราก็จะได้รู้ที่มาของดาบ Terrifier นะครับ ซึ่งมันถูกออกแบบมาด้วยอำนาจของนักบุญนั่นเอง จากนั้นเซน่าก็เผลอหลับไป เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาพอได้ยินเสียงทะเลาะกันระหว่างเกรกกับเจสสิก้า แต่นั่นมันเป็นเสียงมายา เซน่าก็สังเกตเห็นว่าเสียงมันเงียบไป เธอจึงลงมาดู และสิ่งที่เธอได้พบก็คือวิกตอเรียที่สวมมงกุฎหนาม และอาร์ตเดอะคลาวที่ตอนนี้กำลังชำแหละร่างไร้หัวของเกรกอยู่ เซน่าเห็นแบบนั้นเธอจึงรีบใส่เกียร์หมาหนี แต่เธอก็เป็นห่วงแกบบี้ขึ้นมา เธอจึงวิ่งกลับไปตามหาน้อง เซน่าเลยถูกอาร์ตเดอะคลาวจับไว้ได้ และมันก็ใช้ค้อนฟาดหัวเธอจนสลบ พอได้สติขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็พบว่าตัวเองถูกมัดมือมัดเท้าเอาไว้ ซึ่งคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือเจสสิก้าในสภาพเดียวกัน ทั้งสองหวาดผวาอย่างมาก และสายตาของพวกเธอก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ถูกห่อบนกระดาษอยู่บนโต๊ะ โดยที่วิกตอเรียก็ถือกล้องโพลารอยด์ถ่ายรูปทั้งคู่ไว้อย่างไม่หยุด ส่วนบนยอดต้นคริสต์มาสมันก็มีหัวของเกล็กเสียบประดับเอาไว้ อาร์ตเดอะคลาวมันก็เอาไส้ของเกล็กมาพันรอบต้นคริสต์มาสนะครับ ผมนี่ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบรรยายตัวมันเลยนะ ทางด้านเจสสิก้าที่เป็นห่วงลูก เธอก็พยายามส่งเสียง วิกตอเรียจึงเปิดปากให้เธอพูด เจสสิก้าถามพวกมันว่าแกบบี้ลูกสาวเธออยู่ไหน อาร์ตเดอะคลาวเลยแกะห่อกระดาษออก เผยให้เห็นหัวกะโหลกเล็กๆ ซึ่งในกรงนั้นก็มีหนูอยู่ด้วย มันบอกว่านั่นคือหัวของแกบบี้ พอได้ยินแบบนั้นเจสสิก้าก็ถึงกับกรีดร้องแทบขาดใจ เซียน่าก็แค้นจนอยากฆ่าพวกมันให้ตาย แต่เธอก็โดนอาร์ตเดอะคลาวตบจนหน้าคว่ำ มันก็กระทืบเธอไม่ยั้งด้วยความแค้นเลยนะครับ เจสสิก้าที่เหมือนรู้ชะตากรรมตัวเอง เธอก็บอกเซียน่าว่าช่วยแก้แค้นให้อาด้วยนะ ส่งพวกมันลงนรกให้หมด จากนั้นอาร์ตเดอะคลาวก็เอาท่อแก้วมาอุดปากเจสสิก้า มันก็ใช้ค้อนตอกท่อแก้วลงไปในคอเธอนะครับ เสร็จแล้ววิกตอเรียก็เอาหนูเทลงไปในท่อ พร้อมกับใช้ปืนไฟลนเพื่อไล่หนูให้ลงไปในคอของเธอ ปิดท้ายด้วยการเชือดคอไก่ เจสสิก้าไปหวัน พอเสร็จจากเจสสิก้าแล้ว วิกตอเรียก็เอามงกุฎหนามมาสวมหัวให้เซียนาเธอก็บอกกับเซียนาอย่างเลือดเย็นว่า เธอจะฆ่าคนที่เซียนารักให้หมดก่อนที่จะมาฆ่าเซียนาทีหลัง ทันใดนั้นเองอาร์ตเดอะคลาวก็ได้เฉลยความจริงสุดช็อกให้เซียนาได้รู้ มันได้ไปลากตัวแกบบี้ออกมา นั่นมันก็ทำให้เซียนารู้สึกโล่งใจที่น้องยังไม่ตาย แต่เธอก็ต้องใจสลายอีกครั้ง เมื่ออาร์ตเดอะคลาวได้เอาแว่นสีดำของโจนาธานไปสวมไว้ที่กะโหลกอันนั้น นั่นจึงทำให้เซียนารู้ว่ากะโหลกนั่นคือของโจนาธานน้องชายและครอบครัวคนเดียวของเธอ อาร์ตเดอะคลาวมันได้ฆ่าเขาตายไปพร้อมๆกับเกรก วิกตอเรียมันก็มาขยี้ซ้ำนะครับ มันบอกว่าที่น้องชายของแกตายก็เพราะแกนั่นแหละ จากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันปั่นประสาทเซียนาให้อ่อนแอ เพื่อหวังจะให้วิกตอเรียเข้าสิงร่างสวยๆของเซียนาแต่เซียนาก็มีพลังที่สามารถต่อกรกับวิกตอเรียได้ เพราะเธอมีพลังของนางฟ้านักรบ บวกกับความแค้นที่มีต่อพวกมัน มันจึงทำให้พลังย้อนไปที่วิกตอเรีย แต่วิกตอเรียก็ไม่หยุดแค่นั้นนะครับ มันบอกให้อาร์ตเดอะคลาวฆ่าแกบบี้ทิ้งซะ เพื่อลดพลังใจของเซียนาแต่แกบบี้ก็ฉลาดพอ น้องทำเป็นร้องไห้และขอโอกาสจากตัวตลกทั้งสอง เธอขอให้ได้มอบของขวัญชิ้นสุดท้ายให้แก่เซียนาซึ่งอาร์ตเดอะคลาวมันก็นึกสนุกและยอมนะครับ เมื่อแกบบี้ไปหยิบกล่องของขวัญออกมา ซึ่งมันก็คือกล่องที่เซียนาซ่อนดาบเอาไว้ แกบบี้รู้ว่ากล่องมันอยู่ตรงไหน และด้านในมันมีอะไร เนื่องจากน้องชอบแอบแกะกล่องของขวัญดูอยู่แล้ว มันเลยทำให้น้องหยิบมาถูกกล่อง แต่อาร์ตเดอะคลาวมันก็ไม่ยอมให้เซียนาเปิดกล่องของขวัญง่ายๆ มันใช้ค้อนทุบที่มือของเธอทั้งสองข้างจนหัก จากนั้นค่อยยอมให้เธอแกะห่อของขวัญ แต่เซียนาก็แข็งใจจนสามารถคว้าดาบเทเลไฟเออร์ออกมาได้ เพราะถึงตอนนี้เซียนาบอกถึงเวลาชำระแค้นพวกมึงแล้ว จากนั้นเธอก็ใช้ดาบฟันเข้าที่คอของอาร์ตเดอะคลาวจนมันดิ้นทุรนทุราย ตามด้วยการปาดาบปักเข้าที่กลางอกของวิกตอเรีย เสร็จแล้วเธอก็ไปดึงออกมา และกระซวกเข้าที่ปากของมันอีกครั้ง ปิดท้ายด้วยการตัดหัวมันออกจากบ่า ส่วนอาร์ตเดอะคลาวที่ยังไม่ตาย มันก็ใช้เลื่อยไฟฟ้ามาสู้กับเซียนานะครับ แต่เธอก็เสียท่าโดนกดหัวเข้าที่ร่างของเกรก มันก็เอาไส้ของเกรกมารัดคอเธอไว้ ส่วนแกบบี้ก็เห็นว่าร่างของวิกตอเรียกำลังประสานกัน เธอก็ใช้จังหวะที่ตัวตลกกำลังคว้าอาวุธ ใช้ดาบกระซวกมาได้สำเร็จ ในจังหวะที่เซียนาจะปิดบัญชีอาร์ตเดอะคลาวประตูนรกก็เปิดออก ซึ่งมันดูดร่างของวิกตอเรียและแกบบี้ลงไปด้วย เซน่าก็พยายามยื่นด้ามดาบให้น้องจับไว้ แต่ด้วยเลือดที่ไหลออกมา มันก็ทำให้ดาบลื่น จนสุดท้ายแกบบี้ก็ตกลงไปในนรกทั้งเป็น พอช่วยน้องไว้ไม่ได้ เซนน่าก็ต้องไปจัดการกับอาร์ตเดอะคลาวแต่มันได้หลบหนีไปแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้เซนน่าเสียใจมาก แต่พอเธอมาสังเกตที่มือตัวเอง มือที่หักทั้งสองข้าง มันได้กลับมาสมานตัวเองเหมือนเดิมอีกครั้ง เธอก็สัญญากับตัวเองนะครับว่าจะตามหาแกบบี้ที่ตกนรกให้เจอ ในตอนจบเรื่องของอาร์ตเดอะคลาวมันได้หนีมานั่งพักที่ป้ายรถเมล์แห่งหนึ่ง มันเป็นจังหวะที่รถเมล์คันหนึ่งขับมาจอดพอดี มันก็ก้าวขึ้นไปนั่งบนรถเมล์นะครับ ตอนนี้มันไม่มีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าอีกแล้ว หลังจากที่มันโดนเสียหน้ากระทืบ มันก็ใส่เกียร์หมาหนีออกมา สงสารก็แต่ผู้โดยสารหญิงคนนั้นที่ต้องมาเผชิญกับใบหน้าอันสุดสยองของมัน เนื้อตัวของมันก็ยังโชกไปด้วยเลือด และ Terrifier 3 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Terrifier ภาค 3 บอกเลยว่าที่ดูมาทั้ง 3 ภาค ภาคนี้มันจะโหดที่สุดแล้วนะครับ แต่ละฉากแต่ละเหตุการณ์ที่เหยื่อโดนนี่ผมบอกเลยว่าโคตรสยอง และเหมือนว่าตอนนี้จะได้รับการอนุมัติสร้างภาค 4 แล้วนะครับ ในตอนจบภาคนี้เขาก็ได้ปูไว้แล้วนะว่าอาร์ตเดอะคลาวมันยังไม่ตาย เรียกได้ว่าผิดคาดเลยนะครับนึกว่าภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายของเรื่องนี้แล้ว ยังไงเพื่อนๆสาย dark สายโหดก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ